ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ เวฟร้อยสิบไอปีห้าห้านะครับ รถซื้อสดมือเดียวป้ายแดง ดูนะครับ รถคุณยายใช้ ตอนนี้ขับไม่ไหวขาปวด นี่ครับ หาสภาพแบบนี้ยากนะครับ เครื่องไม่เคยเปิดเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับ สตาร์ทเท้านะครับไม่ใช่สตาร์ทมือ ภาษีหกสาม รถไม่มีล้มไม่มีชนนะจะมีรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยสวยครับสวย สวยเลยครับ ยางหน้าหลังใหม่เลยนะครับผม ยางหน้าหลังใหม่เลย ใช้ไปสองหมื่นฟโลนะครับปีห้าห้า สุดอะ รถสวยสุด เดี๋ยวดูหน้าเครื่องให้ดูหน้าเครื่องก่อนนี่ หามาเหอะคือหน้าเครื่องแบบเนี้ยอือดูครับผม นี่ครับ อ้าวเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู ระบบไฟ แต่ไฟลงไฟเลี้ยวใช้ได้หมดนะครับกุญแจสองดอกอยู่ครบนะครับเนี่ยดู book service ยังอยู่อ่ะคู่มือก็อยู่อ่ะ นี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูเครื่องแน่นๆเลย เนี่ยทีเดียวแบบไม่ต้องบิดไม่ต้องอะไรเลยนะครับเนี่ยทีเดียวติดเลยนะครับ นี่รถติดแล้วนะครับเดินเบานิ่งๆเลยนะครับแน่นๆเลยเครื่องแน่นๆเลย นี่ดู เดี๋ยวจะหาว่ารถไม่ได้สตาร์ทเนี่ย เพราะว่าเครื่องมันเงียบครับ เครื่องดีมาก เดินเบานิ่งๆเลย อ๋อ นี่ขนาดน้ำมันตกเกแล้วยังสตาร์ทติดเลยอ่ะมันประหยัดน้ำมันนะฮะ อ่าไฟเลี้ยวอ่าซ้าย นี่ฝาใช้ได้หมดแต่ ดูครับนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับผม สนใจโทรมาได้นะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้า รถอยู่บ้านถ้ำนะครับเอ่อ ซอยสองทับสองครับหมู่หนึ่ง ขายแบบถูกๆไปเลย ถ้าใครมีถูกกับผมก็เอามาส่งผมได้นะ ขายในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สุดยอดแล้วราคานี้ ซื้อเถอะครับครับสวัสดีครับ